โย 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 สวัสดีครับ เรามาอยู่ในเกม ผมอ่านไม่ออก อ่านไม่ออก <laughs> ใครเทรนเฮอะไรสักอย่างเนี่ย <coughs> มันเป็นเกมทำอาหารที่สนุกอยู่นะครับ เราไปเริ่มกันเลย ผมจะเลือกว่ามันมีสามคนเลย ผมเลือกปีศาจแล้วกัน หลังจากได้ลงคลิปสองคลิปนั้นไป ผมก็อยากทำคลิปอีก เอาล่ะ นี่น่าจะเป็นอาหารของเจ้าปีศาจนะ ใช่ไหม น่าจะใช่ ออกมาเยอะๆเลย เราจะทำอาหารให้เจ้าปีศาจหลายอย่าง ผมเคยเล่นมาก่อนนะ เอาอันนี้ไป โทษแล้วกัน มีอะไรเยอะจัง พอละ เอาออกมา ต่อมา เอาไปต้ม ใส่ซีอิ๊วลงไปนิดๆหน่อย ใส่ซอสเผ็ด มะเขือเทศ มายองเนส พริกไทย อะไรก็ไม่รู้ ช่างมัน ต่อมาก็ทอด โปเกมอน โปเกมอน บีบมะนาวฆ่างู โอเค เอาเข้าไมโครเวฟ ใส่มะนาว มะเขือเทศด้วย ต่อมาเราจะทำน้ำผลไม้ให้มันกันนะ เอาแตงโม สตรอเบอรี่ด้วย ของหวานทั้งหมดเลย ใส่ ใส่ ทำ จืด ได้น้ำอะไรไม่รู้ ขอให้มันกินได้ ใส่น้ำ เพื่อความอ่อนช้อยอ่อนโยน ใส่มะนาวลงไปด้วย ซอสพริกนิดหน่อย นี่ นี่นิด นี่หน่อย เสร็จแล้ว น้ำส้ม ต่อมา ไอ้นี่ กิน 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 กินให้หมดเลย กิน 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 ยังไงบ้าง ลองกินน้ำดูก่อน บอกเลย ไม่จำแน่นอน ลองชิมดู อุ้ย เสียดาย กินได้ไม่ได้ เห็นไหม ทำแซนด์วิชให้มันดีกว่า ต่อมามันต้องมีเนื้อ มีมะเขือเทศ แล้วก็มีผัก อะไรพวกนี้ไม่หั่น อ่ะ เสร็จแล้ว เอาของมา อ่ะ เอาไอ้นี่ไปทอด อ่ะ ทอดเสร็จแล้ว ต่อมา ไอ้นี่เอาทิ้งได้แล้ว เอาไปหั่น เสร็จ หั่นอีกนิดนึงนะครับ เอาละ เสร็จแล้ว เอาไป ต่อมา มะเขือเทศ ชิ้นหนึ่ง อีกชิ้น ชิ้นหนึ่ง โอ้ยเนาะ ชึบ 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 โอเค โอ้ย เอาไป นี่เก็บไว้ ต่อมา ชึบ ไปแล้ว อันดับแรกใส่มะเขือเทศลงไป ต่อมาใส่ผัก เนื้อ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ ปรุงรสนิดหน่อย ถ้ากินพร้อมกันมันก็จะได้เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ เอาหน่า อย่างนั้นมันก็อร่อย อ่ะ ต่อมาก็ทำน้ำโค้ก ทำน้ำโค้ก ทุกคนก็รู้ว่าผมทำน้ำโค้กไม่เป็น คนบ้าที่ไหนจะทำน้ำโค้กเป็น ดูเหมือนเป็นรสชาติแห่งความเป็นโค้กนิดหนึ่ง ว้าย นี่น้ำแดงเหรอ อ่ะ น้ำแดงก็ได้ ใส่นิดนึง ปั่น สีเขียว เออ น้ำส้ม เสร็จ อ่ะ ลองชิม ลอง กินให้หมด กิน ถึงแบล็กก็ต้องกรีน ต่อมาเราจะทำเฟรนช์ฟราย เออ เอาเถอะนะ ฉันจะทำให้มันอร่อย ต่อมา เอาพวกนี้ไปต้มเพื่อล้างน้ำมันออกก่อน ถ้าล้างน้ำออกแล้วมันก็จะดี หม้อจะพังอยู่แล้ว อ่ะ เสร็จ พอต้มเสร็จแล้ว ก็เอาไปหั่น สามอันนี้แหละ เอาล่ะ ว้าย ฮัลโหล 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 โล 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 เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งพัง โอ้ เสียดายเลยอ่ะ เกมฉัน กิจิมิโมโตะเอาใหม่ก็ได้ ไม่สนใจหรอก เริ่มใหม่ก็ได้ค่ะ นะ ให้ใครก็รู้ว่าเราสามารถเริ่มใหม่ได้ มันก็อาจจะเข้านานนิดนึงแต่มันก็เข้าไปได้ แต่นะ มันเข้าช้าไม่เล่นแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมกดลา